สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะวันนี้จะมีการประชุมของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่า Regulator นะคะซึ่งวาระสำคัญก็จะมีการพิจารณาปรับขึ้นค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือที่เรียกกันว่า FT งวดใหม่นะคะที่จะเรียกเก็บจากบิลผู้ใช้ไฟฟ้างวดเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนี้ค่ะโดยประเด็นที่ต้องจับตาก็คือการพิจารณาค่าไฟฟ้าในรอบบิลนี้นะคะซึ่งก็ต้องลุ้นกันค่ะว่าทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจะยังคงตรึงค่าไฟฟ้าอัตโนมัติงวดใหม่ในอัตราเดิมที่หน่วยละ 69 สตางค์ต่อไปอีกหรือไม่ เนื่องจากขณะนี้ค่ะพบว่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ปรับเพิ่มขึ้นตามต้นทุนเชื้อเพลิงก็คือก๊าซธรรมชาติขณะที่การใช้ไฟฟ้าของประเทศก็เริ่มปรับเพิ่มขึ้นนะคะโดยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้ปรับขึ้นร้อยละ 0.7 และแน่นอนค่ะว่าเมื่อภาวะเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้นตามความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะก็จะยิ่งทำให้การใช้ไฟฟ้าของไทยเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยซึ่งกฟผ.คาดว่าปีนี้ความต้องการใช้ไฟฟ้าจะปรับเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 2 เมื่อเทียบกับปี 2556 ค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันในวันนี้ค่ะซึ่งหากที่สุดแล้วมีการตรึงค่า FT ต่อไปก็จะส่งผลให้ไม่มีการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าในเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้นะคะส่วนผู้ใช้รถค่ะคาดว่าวันนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของราคาน้ำมันเช่นกันค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยล่าสุดในเดือนกรกฎาคมมีสัญญาณปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะการใช้จ่ายภาคเอกชนและการเบิกจ่ายงบประมาณเร่งตัวขึ้นหลังจากที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศค่ะนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยค่ะว่า ภาวะเศรษฐกิจการคลังเดือนกรกฎาคมเรื่องชี้เศรษฐกิจเริ่มมีสัญญาณไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้านะคะโดยการบริโภคภาคเอกชนปรับตัวดีขึ้นสะท้อนจากยอดการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่ขยายตัวร้อยละ 3.6 ต่อปีอีกทั้งดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมได้ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกันค่ะจากความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นตามสถานการณ์ทางการเมืองที่คลี่คลายลง การลงทุนภาคเอกชนมีสัญญาณปรับตัวดีขึ้นจากการลงทุนในหมวดเครื่องมือเครื่องจักรซึ่งสะท้อนได้จากปริมาณการนำเข้าสินค้าทุนขยายตัวได้ร้อยละ 5.5 ต่อปีขณะที่การใช้จ่ายภาครัฐมีอัตราเร่งขึ้นค่ะโดยมีการเบิกจ่ายงบประมาณในเดือนกรกฎาคมจำนวน 200,000 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 17 ต่อปีเร่งขึ้น จากเดือนก่อนหน้านะคะที่หดตัวร้อยละ 1.1 สะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของภาครัฐภายหลังจากที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศค่ะ ส่วนการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมให้สามารถแข่งขันได้และเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ ล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดตัวโครงการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่จังหวัดระยองค่ะ เพื่อสนับสนุนให้โรงงานและชุมชนอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะ นายศักดาพันกล้ารองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเปิดตัวโครงการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดระยอง ซึ่งมีพื้นที่เป้าหมาย 3 แห่งค่ะ คือเขตประกอบการอุตสาหกรรม IRPC เขตประกอบการอุตสาหกรรมเหมราชระยอง และชุมชนอุตสาหกรรม IPP โดยจะเข้าไปส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ในการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมให้เป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ซึ่งจะนำไปสู่ความเชื่อมั่นของนักลงทุน และทำให้โรงงานและชุมชนสามารถอยู่ร่วมกันได้ เป็นพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ให้สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับจังหวัดระยองค่ะ มีพื้นที่อุตสาหกรรมรวมกว่า 20 แห่ง มีโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่า 2,000 โรงงาน ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดมีมูลค่าสูงเกือบ 8,000 ขออภัยค่ะ มีมูลค่าสูงเกือบ 8 แสนล้านบาทนะคะ โดยร้อยละ 85 มาจากการผลิตภาคอุตสาหกรรม ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ กลุ่มการจัดประชุมและนิทรรศการ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า TCEB ประสบความสำเร็จในการดึงกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรายใหญ่ของโลกค่ะ เข้ามาจัดการประชุมใหญ่ในไทยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ นายนพรัตน์เมธาวีกุลผู้อำนวยการ TCEB เปิดเผยค่ะว่ากลยุทธ์ในการสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลุ่มการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า MICE จะยังคงเน้นดึงงานขนาดใหญ่เข้ามาจัดในประเทศไทย หลังจากที่ผ่านมาสามารถดึงงานและได้เป็นเจ้าภาพ การจัดงานระดับนานาชาติได้อย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของผู้จัดงาน และล่าสุดนะคะ บริษัท Unicity ธุรกิจเครือข่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพรายใหญ่ได้เลือกที่จะเข้ามาจัดการประชุมใหญ่ Unicity Global Convention ในประเทศไทย ระหว่างวันที่ 15-18 ตุลาคมนี้ค่ะ โดยจะมีผู้เข้าร่วมประชุมจาก 23 ประเทศ รวมกว่า 50,000 คน คาดว่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ในภาคเช้าวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนสลับบวกลบค่ะ จากแรงเทขายทำกำไร เนื่องจากว่ายังไม่มีปัจจัยหนุนอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดไปเมื่อคืนที่ผ่านมาบวกขึ้นทุกกระดานค่ะ โดยหุ้นสหรัฐนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขานรับผลประกอบการที่สดใสของภาคเอกชนโดยนักลงทุนยังคงมีมุมมองที่เป็นบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ส่งผลให้ปิดตลาดไปเมื่อคืนนี้ ดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไป 15.31 จุด ปิดที่ 1,122.01 จุด NASDAQ บวก 1.02 จุดค่ะ ปิดที่ 4,569.62 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดในภาคเช้าวันนี้ปรับตัวลดลงไป 81.07 จุด แตะที่ 15,453.75 จุด ขณะที่ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ ปิดตลาดในภาคเช้าบวกขึ้นไปได้ 20.52 จุด หลังจีนเผยกำไรภาคอุตสาหกรรมช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนตลาดหุ้นไทยค่ะ ปิดตลาดในภาคเช้าปรับตัวลดลงไป 2.68 จุด ปิดที่ 1,561.90 จุด โดยมูลค่าการซื้อขาย 18,768 ล้านบาทค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นไปได้ 2 เซนต์ค่ะ มาอยู่ที่ 93 เหรียญ 88 เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่เบรนท์ปรับเพิ่มขึ้นไป 22 เซนต์ค่ะ มาอยู่ที่ 102 เหรียญ 72 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนราคาทองในประเทศนะคะ เช้าวันนี้ราคาทองยังไม่เปลี่ยนแปลงโดยทองคำแท่งค่ะ รับซื้อที่บาทละ 19,350 บาท ขายออก 19,450 บาทค่ะ ส่วนรูปพรรณขายออกที่บาทละ 19,850 บาทค่ะ